นี่เกี่ยวคนขายบ่
สวัสดีค่ะ ปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้ค่ะ
เอาเส้นเล็ก
เดี๋ยววันนี้เราจะ
เอาเส้นเล็กน้ำตก
ไปสั่งก๋วยเตี๋ยวนะคะ
สองพี่ปุ้ยเอาเส้นหยัง
วันหยุดค่ะ
ฮะ จ้า
ถ้วยอะไรเนาะ อ๋อถ้วย
เป็นแค่โฟมนะ
อ๋อ ถ้วยละจักบาทจ้ะ
35 ค่ะ
35
อืม
เล็กน้ำตกสองบอก
อืม เล็ก มะเหมียวเอาอะไรนะ เอาด้วยเป็นสามค่ะ
ไปสามถ้วยเนาะ
เนี่ยหรือว่าจะกินมาม่าดี เอา
มีทุกเส้นครับ
เส้นมาม่าดีกว่าค่ะ อีกอันนึงเอามาม่าค่ะ มาม่าต้มยำนะคะ
ครับ มาม่า
น้ำต้มยำหรืออะไรคะ
เอาน้ำต้มยำหรือเป็นมาม่าต้มยำเพราะว่ามีต้มยำอยู่นะ
อ้าวเหรอ
มี
มันมีน้ำตกน้ำใสต้มยำ
น้ำตกต้มยำ นี่ <laughs> น้ำตกต้มยำนี่
อ่า มาม่าน้ำตกต้มยำ
ค่ะ ขายดีเนาะ
จ้า
อันนี้นะคะ
ก็เริ่มขายอยู่จ้ะ
แม่ค้านะคะ อันนี้ขลุกขลิกเหรอคะ
อาจจะเป็น หมูชิ้น
อืม
หมูชิ้นน่าจะเหลือน้อยๆหน่อยๆแล้ว
อืม
จักเหลือบ่เหลือบ่เหลืออยู่น้อยนึง
ขายอยู่บ้านใดเนี่ยจ้ะนี่
รัฐบาลเฮาเนี่ยล่ะจ้ะ
บ้านเฮาเนาะบ้านโนนสะอาดผาสุกบ่
แม่นค่ะ
น้องให้ไปบ่
กะคันเพิ่นเอิ้นก็ไป
อืม ดีเนาะเดี๋ยวนี้
คันบ้านเฮาบ่เอิ้นไว้ก็แวะเข้าไปนิดนึง
นี่ก็เพิ่นก็มีเบอร์ประจำด้วยเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
อยากเบอร์ไปเมื่อบ้าน
นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น
บ้านเฮา
Delivery นะคะ Delivery นำ เบอร์ยังจ้าขึ้นเบอร์ให้แน่
098
098
774
774
2836ค่ะ
2836ทำแบบเป็นทำโรงทานไหมคะ
เคสค่ะ
เห็ดโรงทานน้ำด้วยค่ะเนาะ
พรุ่งนี้ก็จะไป
เรื่องเราสิไปอยู่น้อง
ที่ไหนคะโรงทานที่ไหนคะ
วัด วัดหยังเกาะ วัดผู้ วัดอีหยังก็หึจำบ่ได้
เคล็ดลับร้านนี้นี่เพิ่นบอกว่าแซ่บๆเลยล่ะเคล็ดลับคืออะไรคะ
โอ้สุดยอด
คิดแล้ว
<laughs> เคล็ดลับคือ
คือน้ำซุปกระดูกหมูค่ะ
น้ำซุปกระดูกหมูนะคะ นี่ค่ะ ซุปอย่างนี้เลยนะคะ
กระดูกเล้งค่ะตั้ง
กระดูกเล้งขาตั้งต้มให้นัวๆสุกๆเนาะ
ค่ะ เอาเคี่ยวโดนๆมันก็แซ่บ
อันนี้เป็นน้ำตก
มาปรุง น้องสนเอาไหม อือฮึ อันนี้ ทำแบบนี้เนี่ย ดีกว่าทำหน้าร้านยังไงคะ
มันก็ดีกว่าที่แบบว่าเราวิ่งหาลูกค้ามันเร็วกว่า
แล้วก็ดีกว่า นั่งรอเนาะ
ลูกค้า ลูกค้าก็นั่งรอเราอยู่บ้าน สบาย
สบายรถนี่ก็ครบเลยทำมากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้ก็เข้าปีถ้าทำเป็นซาเล้งเนี่ยได้ปีหนึ่ง
อืม
แต่เปิดเป็นร้านเป็นหน้าร้านได้ 3 ปีแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นซาเล้ง
อ๋อ
เกือบเข้าปีที่
แล้วระหว่างที่ทำหน้าร้านกับทำซาเล้งนี่ขายอันไหนขายได้เยอะกว่ากันคะ
ทำซาเล้งจ้ะ
ทำซาเล้งนะคะ
ค่ะ
มือนึงได้จักถ้วยคะ
ซาเล้งติ มื้อหนึ่งก็เกือบ100ถ้วย
ป้าด
ประมาณนี้
ก็ดีได้หรอเนาะ
จ้ะ
มีวันหยุดไหมคะ
ก็แล้วแต่สิหยุดมีธุระก็หยุด
อืม
ไปธุระนั่นนี่
อืม ก็ดีเนาะอืม
มีคนจ้างมาเฮ็ดโรงทานก็ไป
อืม ดีฮะ นี่นะคะเนาะ
เริ่มสิหมดแหน่แล้วล่ะ
พักอะอันนี้นี่ขายจังโมงหอดจังโมงจ้ะ
เริ่มขาย5 โมงฮอด
หาโมงเช้านะบ่
แม่นค่ะ
ป้าดอันนี้หาโมงเช้านี่ก็จะบ่ายๆแล้วก็ใกล้สิเบิดละถ้าเกิดจะคิดว่าจะกินตอนบ่าย
แม่นค่ะ
3นี่ไม่เหลือแล้วนะนี่
หมดแล้ว
ก็แล้วแต่มื้อ
หมดเลย โอ้ยดูหมูสับได้เยอะเลยแหละ ชอบเลย อันนี้ผักนะคะผู้ใดอยู่บ้านโน่นสะอาดผาสุก บ้านนั่นก็ นี่นะคะ อันนี้เป็นเมนู ต้มยำน้ำตกมาม่าเส้นมาม่าจะน่าทานมาก
ต้มยำน้ำตกค่ะ
ๆ เลยค่ะ
ซิมก่อนปรุงนะคะ
จ้าจ้า
อัน
เดี๋ยวไปเอาตังค์มาจ่ายก่อน
และครบไปเสร็จแล้ว
ครบแล้ว
ครบแล้วสามถ้วย
ตั้งสองตัว
สามถ้วยเนาะ
เดี๋ยวไปเรียกเพื่อนหน่อยปรุงตรงนี้เลยใช่ไหม ไม่มีเอาเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
นั่งเดี๋ยวไปปรุง
เนี่ย
พี่ปุ้ยปรุงให้แม่รส
ปุ้ยก็จะใสๆเลยแล้ว เพื่อนบอกว่า ปรุงง่ายก็อร่อยค่ะสั้น เท่าไหร่นะ100
105 บาท
จ้า
เอ้ยไม่ใช่ร้อย
เดี๋ยวประมาณ
อันนี้ 40
110
อ่า
110 บาทจ้ะ
จ้าโอเค
10ไอ้ทอนแน่10
ปรุง
บาทมันบ่มี
นี่นะคะ เครื่องปรุงยังเพิ่นกับสะอาดสะอาดเลย
หาเสียตลอดค่ะ
นี่หนูกินครั้งแรก กินครั้งแรกแต่บ้านเนี้ยกินประจำเลย
พริกกี่ก็มีนะ
พริกจีโอ้นี่พริกจีพริกจีที่
พริกกี้กะปิผัก
จุ้ยชอบ
ก๋วยเตี๋ยวโดนต้องมีกะปิพริกกี่
เนาะพริกจีก็มี
จ๊ะเอ๋
ได้กระดูกพร้อม
ลองทานค่ะ
ได้กระดูกด้วย
ผู้ใดเอาหมูสับนะพี่ปุ้ยเตี๋ย
พี่ปุ้ยจ้ะ
อันนั้นมันต้มยำ
อันนั้นเป็นต้มยำค่ะต้มยำจะใส่หมู
โอ้
ต้มยำ
สับให้นำ
แต่แซ่บใช่ปะ
ใส่ไหมนี่พี่ใส่ให้ไหม
ใส่
นี่นะคะ
อ่ะตังทอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
พี่ก็ใส่
อมนะ <laughs> ขอบคุณค่ะบอกจะตายดอก
ครับ
หอด
เนี่ยบางหนัก
ปวดอันนั้นก็
สงสัยผู้ใดว่า
มื้อนั้นกับบ่
แล้วมีเอาอะไรอีก
คือกันครับ
ใส่มันส้มปะ
น้ำส้มหน่อยนึงเขากับพี่โค้งสำนี
จึ๊บ
พอค่ะ
จึ๊บ แล้วก็พริก ของพี่ไม่ปรุงมากหรอกเพราะว่ามันน่าจะอร่อยอยู่แล้ว เปิดให้เนี่ย
นัวเนี่ยอยู่ดอกเพราะว่า
สี่ไม้ใช่ไหม
อยากกอดหมอจักหน่อยล่ะ
ใกล้เบิดแล้วติ
ใช่แล้วครับ
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้วไปไซต้อนอีกค่ะ
ก็เลาะไปเรื่อยๆแล้วก็ลงว่าสิลงไป ทุ่งคำพื้นแสน
อ่ะ
พริกจีเอาไหม
เอาค่ะ
พริกจี
นั่นแหละของแซ่บอ่ะ
เอาใส่อันนี้แล้วกันนะอ๋อเอาใ
กะปิเรามีแล้ว
นี่ด้วยครับ
ส่ยัง
ยังให้หยิบเอา
กะปิเรามีแล้วนะ
เอายังเจ๊ ใส่ถุงใส่ถ้วยคะ
อ๋อนี่ก็มีลูกค้ามาในระหว่างที่ทำก็มีลูกค้ามา ลดลง
พี่ปุ้ยถือได้บ่
ได้เดี๋ยวพี่ไป
เอาไปตั้งไว้ก่อน
หนึ่งถ้วยแล้วนะแล้วเดี๋ยวมาเอาอีกหนึ่งถ้วย นี่นะคะ เอาช้อนยังมะเหมี่ยว
มาหมดแล้วค่ะ
นี่ ชวบ ชวบ ไปเอาอีกถ้วยหนึ่งค่ะ
เรื่องชิมก่อนปรุงด้วยค่ะ
ชิมก่อนปรุง ไม่ปรุงแล้วค่ะน่าจะอร่อยแล้ว เชื่อใจดูน่าทานมากเลยค่ะทุกคน
ขอบคุณค่ะ
โอเค อันนี้ถ้าเกิดจะเรียกว่ารสก๋วยเตี๋ยวร้านอะไรคะเนี่ย
เปิ้ลก๋วยเตี๋ยวซาเล้งค่ะ
เปิ้ลก๋วยเตี๋ยวซาเล้งนะคะ ร่ำซ้ำมากเลยวันละ100ถ้วย วันละ100ถ้วยเลยนะเนี่ย
มาเกิน อ่ะขอบคุณค่ะ
ว้าว
ก่อน
ว้าว ว้าว
วินได้ยูวัตโย
อร่อยมากๆเลยค่ะ
เอาบอลน้องส่วนกับแม่ผู้รานบอ เอาอย่างค่ะบ่หนูบ่เอา
ขอบคุณค่ะ
ไม่ส่วน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาหน่วยพี่ปุ้ยบ่เอาหนูวางไว้ขอบคุณกันเลยว่าอ่ะ
เออขอบคุณค่ะโอเคอันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีค่ะ
มัน
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยจ้าบ๊ายบาย